หากคุณขับรถมาไกลพอ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าทิวทัศน์รอบตัวเริ่มซ้ำซ้อน ต้นไม้ต้นเดิม ป้ายบอกทางอันเดิม และกลิ่นสนิมเหล็กที่คุ้นเคย วันนี้เราจะพาทุกคนไปสู่ปลายทางของถนนหมายเลขศูนย์ ที่ซึ่งเอก ลุงชัย นนท์และแพรได้มาบรรจบกันในจุดที่ไม่มีวันหวนกลับ ใจกลางป่าลึกที่ถนนสี่สายมาบรรจบกัน รถเก๋งขาวของเอกจอดรออยู่ตรงนั้น ไฟฉุกเฉินส้มยังคงกระพริบเป็นจังหวะเหมือนเดิม รถบรรทุกของลุงชัยจอดนิ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม รถของนนท์และรถของแพรตามมาติดๆ ทุกคนลงจากรถด้วยแววตาที่เลื่อนลอย พวกเขาเดินมารวมตัวกันที่หน้าหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ ซึ่งตั้งอยู่หน้าปั๊มน้ำมันสีฟ้าที่ดูสมบูรณ์ราวกับเพิ่งสร้างเสร็จ พนักงานปั๊มคนเดิม ยืนยิ้มรออยู่ข้างๆ เด็กชายที่ถือตุ๊กตาหมี วินาทีนั้นความทรงจำที่ขาดหายไปของทุกคนก็ไหลย้อนกลับมา ความจริงก็คือ ถนนเส้นนี้ไม่ได้อาถรรพ์เพราะผีสาง แต่มันคือรอยแยกของเวลาสำหรับคนที่พยายามหนีความจริง เอกไม่ได้แค่เจอศพตัวเอง แต่เขาคือคนที่ขับรถชนลูกชายตัวเองตายและพยายามซ่อนศพไว้ท้ายรถ ลุงชัยคือคนที่เห็นอุบัติเหตุนั้นแต่ขับรถหนีไปเพราะไม่อยากวุ่นวาย นนท์คือคนที่ขับตามรถของเอกในคืนนั้น และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แต่เลือกที่จะนิ่งเฉย และแพร คือพยานที่โทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยช้าเกินไป เพราะเธอมัวแต่ลังเล ทุกคนมีความผิดติดตัว และถนนเส้นนี้คือห้องพิพากษาที่ไม่ยอมปล่อยให้ใครกลับไปใช้ชีวิตปกติ จนกว่าพวกเขาจะชดใช้ด้วยการวนลูปอยู่ในคืนที่เกิดเหตุ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พนักงานปั๊มหยิบนาฬิกาขึ้นมา เขาค่อยๆหมุนเข็มนาฬิกาถอยหลัง ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ทุกคนถูกเหวี่ยงกลับไปนั่งที่เบาะคนขับในรถของตัวเองอีกครั้ง เอกเห็นแสงสีส้มจากระยะไกล ลุงชัยเห็นเข็มน้ำมันลดลง นนท์เห็นรถเก๋งคันหน้า และแพรได้ยินเสียงเด็กจากเบาะหลัง พวกเขายังอยู่ที่เดิม บนถนนเส้นเดิม ในเวลา สามนาฬิกาสามสิบสามนาที ตลอดกาล ซีรีส์สยองข้างถนนจบลงเพียงเท่านี้ แต่เรื่องราวของคุณอาจจะเพิ่งเริ่ม หากคืนนี้คุณกำลังขับรถอยู่คนเดียว แล้วเห็นรถเก๋งสีขาวเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ข้างหน้า หรือเห็นปั๊มน้ำมันที่ดูเก่าแก่จนผิดหูผิดตา อย่าหยุด อย่ามอง และอย่าเลี้ยวตาม เพราะถ้าคุณทำแบบนั้น ถนนเส้นนี้อาจจะเลือกคุณเป็นพยานคนต่อไป ราตรีสวัสดิ์ครับ และขอให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ